สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ มีคนถามมานะครับ เกี่ยวกับการขั้นตอนการทำเม็ดผงพุทธคุณของพระสมเด็จ หรือว่าที่เรียกว่าผงกฤตยาคมนะครับ มีทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะครับ ที่สมเด็จโตใช้ในการทำนะครับ ขั้นที่1นะครับก็ไปเอาดินนะครับ ดินสอพองนะครับ จากเมืองลพบุรีที่ถือว่าเป็นดินสอพองที่บริสุทธิ์นะครับ เอามาแล้วก็ร่อนนะครับ หลังจากนั้นก็มาปั้นเป็นแท่งแล้วก็ตากแห้งครับ ขั้นตอนที่2ครับก็เอาลักษณะเอาดินสอพองที่ตากแห้งนะครับ มาบดละเอียดนะครับ แล้วก็กรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ตากแห้งอีกนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็เอา ดินสอพองนะครับ มาใส่บาตรนะครับ เป็นบาตร5 บาทนะครับ ก็จะมีแล้วประจุด้วยบริกรรมคาถานะครับ บาทที่1บรรจุด้วยบริกรรมคาถาอิทิเจนะครับ บาทที่2ตรีนิสิงเห บาทที่3บริกรรมด้วยคาถาปัทมัง บาทที่4บริกรรมด้วยคาถามหาราช บาทที่5บริกรรมด้วยคาถาพุทธคุณนะครับ นั่นคือขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่4ก็เอา ผงเอาบาททั้ง5เนี่ยมารวมกัน หลังจากนั้นก็บริกรรมคาถานะครับ <coughs> รวมกันแล้ว ทุกๆวันนะครับ ก็บริกรรมคาถานะครับ เพื่อให้ผงเนี่ย ทั้ง5เนี่ยครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ คนที่จะทำอย่างนี้ได้จะต้องมีเขาเรียกว่าตบะแก่กล้ามากนะครับ มีจิตแก่กล้าไม่งั้นก็จะเป็นบ้านะครับ ก็ในยุคนั้นก็จะมีสมเด็จโตเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนที่5นะครับ จะเอาผงนะครับในบาตรนะครับทั้ง5ที่รวมกันนั้นเนี่ยมาผสมกับยอดไม้มงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดตำลึง ยอดสุดสวาทยอดดอกรักซ้อน ยอดกาหลง ยอดทองพันช่างนะครับ ยอดราชพฤกษ์ยอดกระแจะตะนาว ยอดใบเงินใบทองใบนาคนะครับ และอื่นๆอีกนะครับ แล้วก็นำมาตำให้แหลกละเอียดผสมกับน้ำพระพุทธมนต์นะครับ7บ่อนะครับ ผสมลงไปแล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ผสมกับผงที่บริกรรมนะครับ ออกมาเป็นแท่งดินสอนะครับ ขั้นตอนที่6ก็เอาแท่งดินสอนะครับไปเขียนยันบนกระดาน แล้วก็ลบ เขียนแล้วก็ลบ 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 เขียนแล้วก็ลบบริกรรมนะครับ เป็นร้อยๆครั้งนะครับ ก็จะได้ฝุ่นออกมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่7นะครับ ได้เป็นผง นะครับสมเด็จหรือผงกิตยาคมออกมา แล้วก็มาโขกตามกับพระสมเด็จ แล้วพอออกมาก็จะต้องเป็น ผงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่เราสังเกตนะครับ เราจะเห็นว่าผงเนี่ยจะต้องแยกออกจากผิวของพระสมเด็จอย่างชัดเจนนะครับ จะต้องมีร่องมีรูมีข้างๆนะครับ ถ้าไม่มีร่องมีรูเนี่ยจะไม่ใช่ผง กิตยาคมหรือผงสมเด็จนะครับ เนื่องจากว่าแรงตึงผิวไม่เท่ากันนะครับ นี่คือที่มาที่ไปนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับคร่าวๆหวังว่าพี่น้องจะได้เป็นแนวทางนะครับ